แอนดิวเดินลงแล้ว ไม่พกยากันอ่ะ
<laughs>
ล็อกเลย ยิงอ่ะคนไม่ฆ่าเลย
เฮ้ย
จูไปแอนดิวด้วย จูไปแอนดิวคนไป จูแอนดิวคนนี้
ไปชุบไป
รถอ่ะไปชุบเลย
ไอ้บูยิงดิบู
บ๊ายบาย
เหลือป่าวะไวเบเหลือป่าวะไอฟิล์ม
เหลือ5ก้อนเลยพี่ของยูบิ
เดี๋ยวมึงขึ้นเลยมึงซัดขึ้นไปเลย
21
หรือว่ามึงยังไม่ตีบูปินวะ
ผมยังไม่ได้ตีเลยพี่ให้คนอื่นก่อน
บังดักแทงแล้วเหรอไอ้เหี้ยบังมันลันเกินลันไปเกิน
ยูบิขึ้นปากเลยอันเนี้ย
โอเค
อ่ะยูบิขึ้นไปตีเลย
ไอ้ฟิล์มขอชุดเต็มหน่อยดิ
ชุดเต็มได้เพื่อน7,000นะ
ขับรู้กันขับรู้กัน
เรียกอะไรเรียกอะไร7,000อันนี้7,000
1491เพื่อน
เลวิส2คนเล้าหมู
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเซิร์ฟก่อนเร็ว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 ตามมา ขึ้นรถเร็ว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 
ปลดล็อกรถให้น้องมันก่อน
ต้องใช้จำนวนเข้าแรกช่วงนี้
เอาไป ไม่ต้องสุพรรณหรอกตอนนี้หนองแขมก็ลัน อย่ารักใช้ให้มาเลย
บอกใครปากหลามเจอเล้าหมูบอกดิใครปากหลามเจอเล้าหมูด่วนๆเลย
เอาดีแดกเลยเหรอเฮ้ย ไม่ได้เป็นแรงจังวะเบรกบูทป่ะเนี่ย
บูท
อ๋อ เคยขับรถร้านที่นี่ยัง
เคยแล้วขับหมดแล้วขับหมดแล้ว
แฮนดิ้งมันไม่ค่อยเหมือนเลย หรือคิดเอง
ไม่แพดไฟมันอัพมาใหม่
อ๋อ
หลังก็เป็นตอนนี้เป็นเหมือนกันเลยใช่ใช่
โอเคเข้าใจแล้ว ก็นึกว่าคิดเอง
รถมันจะแบบว่า กระเด้งกระเด้งหน่อยลอยลอยหน่อย
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เป็นเหมือนกันหมด
โอเคเป็นทุกเมืองแค่นั้นแหละจบ มันบอกมา4 คน ตอนแรก แล้วหมูแล้วด่วน โคตรเยอะ
ไหนอ่ะโอ้ยไม่ขับแลมโบมาขู่ด้วยไอ้สัตว์ โอ้ยเยอะจังวะ
เอาไงอ่ะ
จามีปากว่าจาน
มีเอ็ดวิ่งหนี
แล้วคนอื่นอ่ะคนอื่นอ่ะแล้วคนอื่นอ่ะไอ้เหี้ยมันมีแค่นี้เฮ้ย
ไม่รู้
เหี้ยมันมีแค่นี้
เยอะสัตว์
ไอเอส1ไอเอส13เกินไป
ยังไงเอ้ยเพื่อนเราเติมเพื่อนเราเติม
พวกเราป่ะพวกเราป่ะ
พวกเรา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 ลงดิลงดิเฮ้ย
ใจเย็นไม่ต้องแทงเองไม่ต้องแทงเองชิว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 
คิวพี่อะไร
ค่อยๆแทงค่อยๆแทง
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
คิวพี่อะไร
ค่อยๆแทงเด้อ
คิวพี่อะไรคิวพี่อะไร
ตายตายแล้วตายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ค่อยๆแทงค่อยๆแทง
ชิบหายมันเป็นเยอะสัตว์
เฮ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงอยู่นี่
ชิบหายแล้วไอ้ดำไอ้ดำเฮ้ย
ค่อยๆไป
ดำเฮ้ย งับ อยากกินตีนไก่ ตีนไก่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อยากกินตีนไก่จัดให้ผมสักที
พี่ดอมเจอพี่ดอม
จะได้ไหม ไอ้ช่วยกูด้วย เฮ้ย ไอ้ช่วยกูด้วย
เยอะเยอะเยอะ
กูโดนสร้าง เร็ว
กองกูเนี่ยจะพังแล้วสิแปดผมเนี่ย
เร็ว
เนี่ยอยู่เนี่ยเยอะเยอะ
โอ้ยดำไม่เอากูเลยเฮ้ย ไอ้ดำไม่เอากูเลยเฮ้ยเฮ้ยมันไปไม่เอาเราเลยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันไปไม่เอาเราเลย เฮ้ย เฮ้ยดำไม่เอาเราเลยเฮ้ย แต่เราไหว เราไหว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 ไหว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  เฮ้ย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  เฮ้ยไหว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 เราไหวเราไหวทุกคนเราไหว ไว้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 
เธอ
เอ้ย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 
แปดเอ้ยเออแปด
ว้าวว้าว ชิบหายแล้ว
เอาหมูเอาหมูเอาหมู
ชิบหายโทรศัพท์ก็ดังโอ้ my god นูๆเลย โอ้ โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้ ชิบหายแล้ว ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้ไล่ให้
ว้าว
เธอ
ว้าว
เอา
โอ้ยให้โอกาสลุกก่อนแป๊บนึง
ยอมยอมเธอ โอ้ยเฮียมึงยังซ่อมรถอีกเหรอเนี่ยมึงมาฆ่าเขาสิ ไปฆ่าเขาไปฆ่าเขาไปฆ่าเขา เดี๋ยวให้ฆ่าเดี๋ยวให้นี่ฆ่า
แท็กกิว เอ้ยเอ้ยลงรถอันนี้อันนี้
เอาเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ไม่มีเพน
กดจีดิอันนี้กดจีดีนึงนะ
เออเออ
มาเส้นในนี้คันหนึ่งดิเส้นออกนอกเมืองอ่ะออกนอกเมืองอ่ะไอ้อันเดียวสู้กับพี่ดมดีกว่า
ลืมไปเฮ้ยมันล็อกเอ้ยมันพังแล้วนี่หว่า เออ
เอาไรอ่ะ ตาย
เออ
เส้นออกเนี่ยเส้นออกมันตรงไอ้เนี่ยสองไอ้หนึ่ง ออกนอกเมืองมันนิดเดียวอ่ะ
โอ้ย เอาไปตรง
เนี่ยจีบัวคนเดียว
บูจะตาย ไม่มีเพนพี่
โอ้ต้องยิงปืนช่วยเลย
ไม่พอเพนหรอ
หมดแล้วพี่ พี่ลงมาเล่นแล้วพี่ลงมาเล่นแล้ว
ที่เดิมที่จีเลยมา แอนดิวเดินลงแล้ว ไม่พกยากัน
<laughs>
โดนล็อกเลย ยิงอ่ะคนไม่ฆ่าเลย
เฮ้ย
ชูไปแอนดิวด้วย ชูไปแอนดิวคนไป ชูแอนดิวคนนี้
ไปชุบไป
ตั้งรถอ่ะไปชุบเลย
ไอ้บูยิงดิบู
บ๊ายบาย วู้ฮู้ ปีกูยากหน่อยเว้ย อีโมหนึ่งแถมแจกฟรี
<laughs>
แม่งมา5 คนเอากูไม่หรอ แลมโบอ่ะแน่ใจแน่ใจนะจะตามแลมโบแน่ใจนะจะตามแน่ใจนะ แน่ใจนะ มาวัดกันว่าใครตัวขับกันแน่มา วัดกันหน่อยมาวัดกันหน่อยมาวัดกันหน่อย มากันหน่อยมากันหน่อย มากันหน่อยไหมแลมโบ มากันหน่อยไหมจ้ามากันหน่อยไหมจ้ามากันหน่อยไหมจ้าให้ตัวขับกันแน่ มากันหน่อยไหมจ้า มากันหน่อยไหมจ้าให้ตัวขับ ไม่ได้กินนะอันนี้ ไม่ได้กินนะอันนี้หลุดนะ ไม่ได้กินนะอันนี้ยาฮู ยาฮู แลมโบไม่ได้กินนะจ๊ะโทษทีเด้อ เจ้าของเก่าเขารู้ดีว่ารถคันนี้ไปมุมไหนไม่ได้เจ้าของเก่าเขารู้ดี มาแล้วสจกูโทรตามแล้ว เอาหนึ่ง เมื่อกี้ผมแบ่งไมเบไป5 เมโอ้ขอบคุณครับ ที่บอกว่าไป1 เล่มใช่ไหมจัดไป ว้าว เหตุเกิดจากอะไรวะ เล้าหมูกับอันนี้ไง <laughs> ปากหลามไหวปากหลามไหว เซ็ตของได้ปะวะ เซ็ตของได้ปะฟิล์ม
ได้เลยพี่
เซ็ตของได้ปะวะ
เซ็ตของ
กูโดน4 คนลุมกระทืบมาให้กูรอดมาเนี่ย กูเมย์ไปด้วย1เป่า23เพน16เอ้ยมี16เลย
อ๋อ ผมเลข152เว้ย
คืนเท่าไหร่มันต้องเท่าไหร่30หรอ
พี่เหลือ20 20พี่เหลือ
20ใช่ไหม
ถูก
เป่าอะไรนะขออีกที
152พี่152
เกาะ เกาะเท่าไหร่20
ขอ20เหมือนกันพี่ใช่
20 25ใช่ไหม เกาะขาด9 23 โอเค
AED พี่อย่าพกไปเยอะนะพกไปแค่สองอันพอนะ
ได้ ถ้าพี่ไม่ไหวเดี๋ยวป่วยไปช่วยพี่ ช่วยเฮียอะไร ไอ้เฮียมียศแอดมินไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่เป็นแอดมินซะเปล่าแต่ยัง หาข้าวแดกไม่ได้มาขอข้าวกูแดกอยู่เลยทุเรศจัด ไอ้เฮียแอดมินเฮียอะไรวะ สัตว์ ใช่ครับนึกอ๋อเราใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับครับ อย่าบูลลี่นายกโอ เค มันควรต้องด่าจริงอะเอาจริง ฝากไปตัดไฮไลท์ด้วยแล้วกันเมื่อกี้เนี่ย